ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะคะ ในช่องของ Chuda พยากรณ์เนี่ยเราจะทำคลิปราย สิบห้า วัน แต่ว่าเนื่องด้วยในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะมีภารกิจรัดตัว ก็เลยขออนุญาตที่จะทำคลิปเป็นรายเดือนเลยนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาติดตามก็จะได้ฟังนะคะ ความเป็นไปในช่วงระยะเวลานี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ซึ่งการพยากรณ์นี้จะมีผลตั้งแต่ในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีการโคจรของดาวหลายๆดวงในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี หนึ่งในนั้นที่มีความสำคัญก็คือตัวพระราหู ที่จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภในวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลในด้านดีกับชาวราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งก็เลยในคลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกและผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิก สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบความเป็นลัคนานะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ หลายคนมีข้อสงสัยนะคะว่าเวลาที่เราจะอ่านคำพยากรณ์นี้เราจะอ่านไปในทิศทางของความเป็นลัคนาหรือความเป็นราศีดี ต้องบอกว่าในช่องของ Chuda พยากรณ์นะคะ เราให้ความแม่นยำของความเป็นลัคนาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าลัคนาจะมีการหาตำแหน่งนะคะ โดยการใช้วันเดือนปีเกิดของตัวเรา และมีเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากของเรานี่แหละค่ะ เป็นตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นตัวลัคนาจึงจะให้ความแม่นยำแล้วก็ตรงกับตัวเราได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำ เอ่อ สำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาเกิดหรือจำเวลาเกิดที่แน่นอนและชัดเจนไม่ได้เนี่ย ให้อ่านคำพยากรณ์ไปในทิศทางของความเป็นราศี คือช่วงวันที่คุณเกิดเนี่ยแหละค่ะ ก็ให้ความแม่นยำอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ทุกๆครั้งที่เราทำคลิปในการพยากรณ์เนี่ย ต้องบอกว่าเราดูในทิศทางของดาวในช่วงระยะเวลานี้ว่าดาวแต่ละดวงอยู่ในราศีอะไร ในเรือนชะตาใดแล้วมาเป็นคำพยากรณ์นะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับ ในดวงชะตาของคุณนะ เพราะว่าตำแหน่งดวงชะตาเดิมหรือพื้นชะตาดวงเดิมของตัวคุณนี่แหละ แต่ละบุคคลย่อมมีความแตกต่างกัน เป็นราศีเดียวกัน เป็นลัคนาเดียวกัน แต่ดาวในพื้นดวงเดิมไม่เหมือนกัน ย่อมส่งผลทำให้การพยากรณ์ก็อาจที่จะไม่ตรงกับคุณเสมอไปนะ การฟังคำพยากรณ์เหล่านี้ต้องฟังด้วยความเขาเรียกว่ามีสติ แล้วใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังจะดีที่สุดค่ะ ซึ่งชาวราศีพิจิกเองนะคะ มีดาวประจำราศีก็คือดาวอังคาร ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ในช่วงของวันที่นะคะ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ดาวอังคารเองโคจรเข้าสู่ในราศีเมษนะคะ ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเกษตรในภพของความเป็นอริ เรียกว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัว แล้วก็เป็นดาวแห่งอุปสรรค โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาของตัวเอง ก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะมีอุปสรรคเสมอไปนะเรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยชาวราศีพิจิกเองเรียกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ก็เรียกลุกขึ้นมานะคะ ที่จะต้องเขาเรียกว่าปฏิวัติตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทำสิ่งหนึ่งเรียกว่าสิ่งใหม่ๆนะคะนะเรียกว่า เป็นช่วงที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะคะนะและตำแหน่งของดาวอังคารที่โคจรเข้าไปในเครือเขาเรียกว่าความเป็นเกษตร ก็ต้องเรียกว่าให้ผลในความเป็นเกษตรด้วย หมายถึงถ้าคุณทำสิ่งนี้ละนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ มันก็จะให้ผลในด้านดี ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้เองดาวอังคารก็โคจรอยู่ในราศีเมษยาวไปจนถึงในวันที่สิบเอ่อขออภัยค่ะ ยาวไปจนถึงในวันที่ แปด ตุลาคม หลังจากนั้นดาวอังคารจะถอยหลังนะคะ กลับเข้าสู่ในราศีมีน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าในช่วงจังหวะนี้ใครที่กำลังคิดจะทำอะไร เรียกว่าปลุกพลังในตัวเองนะคะนะ ลุกขึ้นมาต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค คุณจะได้รับผลดีในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ซึ่งนะคะในแง่มุมของตัวการงานต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่านเป็นอย่างดีนะ ในมุมของตัวการงานดาวอาทิตย์ก็โคจรนะคะเข้าสู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะได้ตำแหน่งเกษตรด้วย หมายถึงการงานก็มีความมั่นคงนะ ในเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเรียกว่าเมื่อดาวไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็ส่งผลในด้านดี ใครที่ทำงานประจำอยู่ทิศทางของตัวการงานก็จะมีความเจริญก้าวหน้า ถึงแม้ว่างานอาจจะดูหนักมีภาระความรับผิดชอบที่มากขึ้น แต่มันจะให้ผลดีกับเจ้าชะตา หลายคนนะคะที่อาจจะถามมาแม่หมอมาว่าไม่อยากได้งานยาก ไม่อยากได้งานเยอะนะคะ ต้องบอกว่า ในทุกๆครั้งนะคะบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่เสียอย่างเดียวมันต้องได้อย่างเสียอย่างอย่างแน่นอนในช่วงที่งานหนักนะคะเป็นช่วงที่งานต้องค่อนข้างที่จะมีภาระแต่ถ้าเรามองอีกแง่มุมหนึ่งมันคือโอกาสที่เราจะได้พิสูจน์ความสามารถใช้ความรู้ที่เรามีการทำงานโดยใช้ความสามารถของตัวเองนี่แหละค่ะมันจะทำให้คุณเองมีช่องทางมีโอกาสมีทักษะที่ดีที่เกิดขึ้นซึ่งใครที่กำลังมองหางานทำในช่วงระยะเวลาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมจนถึงในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสทิศทางที่จะได้งานทำสูงนะนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าดาวเนี่ยนะคะจะโคจรเข้ามาอยู่ในราศีกันในช่วงของวันที่สิบเจ็ดกันยายนก็ยังอยู่ในตำแหน่งของความเป็นลาภะก็หมายถึงมันมีโอกาสแหละที่คุณจะได้งานทำ ถ้าคุณนะคะไม่ปฏิเสธไม่เลือกงานนะคะไม่เอา ตัวเองเป็นตัวตั้งคุณจะมีโอกาสมีช่องทางดีๆในมุมของตัวการงานที่เกิดขึ้นเรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวเรามันไม่ใช่แค่เฉพาะดวงอย่างเดียวมันก็ต้องใช้ความพยายามของตัวเราด้วยนะคะที่จะพิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ความสามารถ สำหรับท่านใดที่ประกอบธุรกิจการค้าขายการลงทุนในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่ได้ลูกค้าใหม่ๆนะการติดต่อการเจรจาการสั่งซื้อก็จะมีเกิดขึ้นค่ะเรียกว่าถ้าขยันมากมีความกระตือรือร้นมากช่องทางโอกาสทางด้านการงานก็จะมีเกิดขึ้นการค้าขายการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ส่งผลด้านดีในมุมของตัวรายได้ให้กับเจ้าชะตาด้วยนะคะ ในมุมของตัวการเงินดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในภพการเงินโคจรถอยหลังกลับเข้ามาอยู่ในราศีธนูแล้วก็ให้ผลนะคะในความเป็นเกษตรและหมายถึงในมุมของตัวการเงินพิจิกยังไงก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้จับเงินก้อนมีโอกาสที่จะได้กระแสการเงินดีๆที่ที่จะเข้ามาการค้าขายการลงทุนอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็มักที่จะได้ผลกำไรนะคะก็ใครที่เรียกว่าประกอบธุรกิจก็สามารถที่จะต่อยอดขยับขยายในมุมของธุรกิจการงานได้เรียกว่าความขยันของคุณจะส่งผลถึงตัวกระแสการเงินของตัวคุณด้วยนะคะ ในมุมของตัวโชคลาภมีเกิดขึ้นไหมชาวราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกท่านใดอาจจะได้ข่าวของผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่เสียชีวิตนะคะก็ลองเรียกว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไปตามอายุของคนตายหรือใครมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ไปติดต่องานหรือไปท่องเที่ยวในเรียกว่าต่างที่ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็มีโอกาสที่จะได้ในมุมของตัวโชคลาภเช่นเดียวกันค่ะ ในมุมของความรักในช่วงระยะเวลานี้เรียกว่าดาวความรักหรือดาวศุกร์เนี่ยค่ะเขาก็เดินอยู่ในตำแหน่งของความเป็นสุภะนะคะนะ ในช่วงตั้งแต่วันที่สองกันยายนเป็นต้นมาเนี่ยนะคะเขาเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอรักครั้งใหม่มีโอกาสจะเจอคนที่อายุมากกว่าหรือมีบุคลิกที่แก่กว่าอายุคือบางทีอาจจะเป็นคนอายุน้อยหน้าเด็กแต่มีบุอุปนิสัยนะคะหรือความคิดความอ่านที่โตกว่าตัวก็มีที่จะเกิดขึ้นตลอดจนใครที่เพิ่งล้างราจากคู่ครองของตัวท่านก็มีโอกาสที่รักครั้งเก่าจะหวนคืนนะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าชะตาเป็นประเด็นสำคัญแหละนะคะจะรับรักใหม่หรือรอรักเก่าจะหวนคืนก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านด้วยนะคะ คนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ในทิศทางของคู่ครองดาวคู่ครองของตัวท่านก็คือดาวศุกร์นะคะในช่วงระยะเวลานี้เรียกว่าดาวศุกร์ก็เดินอยู่ในราศีกรกฎแล้วก็ราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนทิศทางของความรักก็ดีค่ะนะคะมีโอกาสได้ใกล้ชิดมีโอกาสได้คุยกันมีโอกาสได้ใช้เวลาได้อยู่ร่วมกันมีโอกาสได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เรียกว่าทั้งมุมของคนโสดและคนมีคู่ดาวคู่ครองแล้วก็ดาวศุกร์ก็เดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นส่งผลทำให้แง่มุมของตัวความรักของตัวท่านก็อยู่ในจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ อุปสรรคนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นอุปสรรคเมื่อโคจรกลับเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาของตัวเองก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขันเนี่ยถึงเวลามันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวมันเองหรือคนที่อาจจะคิดไม่ดีกับตัวท่านมีความอิจฉามีความปรารถนาในด้านที่ไม่ดีกับตัวท่านนะคะหรืออาจจะทำเขาเรียกว่าพูดให้ร้ายนะคะใส่ร้ายป้ายสีในช่วงเวลาเนี้ยก็มีเกิดขึ้นแต่ก็ทำอะไรเจ้าชะตาไม่ได้นะคะนั่นเรียกว่าดวงกำลังของตัวเองมีความเข้มแข็งศัตรูอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าชะตาได้ถือว่า ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง ราศีหรืออีกหนึ่งลัคนานะคะที่จะมีช่วงเวลาดีๆจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่อย่าลืมว่าประเด็นความสำคัญมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวดวงเพียงอย่างเดียวมันเกี่ยวกับตัวคุณโดยเฉพาะด้วยนะถ้าดวงดีแต่เป็นคนไม่กระตือรือร้นไม่ขนขวายไม่มีความเพียรพยายามนะคะไม่มีความอดทน ต่อให้ดวงดีขนาดไหนโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ยากนะเพราะนั้นมันต้องอยู่ในทิศทางของดวงด้วยและความเพียรพยายามและความเป็นตัวตนของคุณด้วยเป็นประเด็นสำคัญนะคะ ทริปสั้นๆในเดือนนี้ต้องบอกว่าในแง่มุมของดวงชะตาของชาวราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเรียกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่คุณเองจะมีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในมุมของตัวการเงินโชคลาภความสำเร็จนะคะ คนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ในมุมของตัวการงาน ในมุมของตัวหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา คุณจะมีสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้น ตำแหน่งของตัวพระราหูเมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในราศีนะพฤษภเล็งลัคนา เรียกว่าคุณจะได้รับผล อ่า เขาเรียกว่าจากอิทธิพลของตัวพระราหู ถึงแม้พระราหูจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่นิดนะคะ นิดหมายถึงความต่ำ หมายถึงอุปสรรค การฟันฝ่า อันนี้ต้องเผื่อใจไว้ก่อนเลยว่าช่วงต้นคุณอาจจะได้รับอิทธิพลในด้านที่ไม่ดีก่อน หมายถึงเขาเรียกว่าอาจจะต้องฟันฝ่า อาจจะต้องเหนื่อย อาจจะมีอุปสรรคปัญหา แต่มันเป็นแค่ช่วงต้น ถ้าเราอดทนฟันฝ่า แล้วก็ลงมือทำนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย แน่นอนพระราหูจะให้คุณสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านอย่างแน่นอน ลักษณะของพระราหูเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะให้ผลร้ายในช่วงต้น เรียกว่าต้นร้ายปลายดี เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้รับลาภผลจากพระราหู อยากให้พระราหูเนี่ยนะคะมาให้คุณสนับสนุนในดวงชะตา แน่นอนที่สุดนะ คุณก็ต้องลงมือทำด้วย คุณก็ต้องอดทนขนขวาย แล้วก็เพียรพยายามนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกเองมีความโดดเด่นนะคะ เอ่อ เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะ จากการโคจรของจากการโคจรย้ายของตัวพระราหู เพราะฉะนั้นขอให้เคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะว่าสำหรับในช่วงเวลานี้ชาวราศีพิจิกใครที่มีเหรียญพระราหูที่แกะจากกะลาตาเดียวเนี่ยนะคะ แนะนำว่าควรที่จะมาสวมใส่หรือพกติดตัวไว้นะ เพราะพระราหูเองจะให้เขาเรียกว่าให้พรหรือประทานโชคลาภความสำเร็จให้กับชาว ราศีพิจิก หรือผู้ที่ให้การเคารพสักการะพระราหูนะ เพราะท่านเองก็ถือว่านะในอนาคตก็จะมา เป็นพระพุทธเจ้านามว่านารทะพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะเคารพนับถือไม่ใช่เป็นพูดผีปีศาจเป็นนะสิ่งดีๆ เป็น เทพอีกองค์หนึ่งที่จะมาคอยพิทักษ์ปกป้องนะคะ คุ้มครองดวงชะตาของตัวคุณค่ะ ซึ่งสำหรับท่านใดที่สนใจงานวัตถุมงคลพระราหูที่แกะจากกะลาตาเดียว ในช่องของ Chuda พยากรณ์เราก็มีให้เช่าบูชานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีพิจิก และลัคนาราศีพิจิก ซึ่งบางครั้งก็อาจที่จะตรงกับชาวราศีพิจิกบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับชาวราศีพิจิกอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ